Record 3 2
ชาวลัคนาราศีมิถุน ดวงชะตาในเดือนมกราคม 2569 นะครับ เดือนแรกของปีม้านะครับ ม้าไฟที่หลอมแล้วเป็นทอง ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีมิถุนฟังให้ดีนะ ดาวพฤหัสได้ย้ายกลับมาทับลัคนาราศีของคุณเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ธันวาปลายปี 2568 การที่ดาวพฤหัสย้ายมาทับลัคนาของคุณตรงนี้ได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ เป็นตำแหน่งที่ดีที่เด่นทางโหราศาสตร์ แล้วก็มาจากเรือน นะครับ ดาวพฤหัสมาจากเรือนพันธุ นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับข่าวดีโชคดีในเรื่องของการงาน แต่การงานจะเยอะจะแยะแล้วมีภาระ ตั้งแต่ต้นเดือนเลย นะฮะ ไปดูให้ดีเหอะ ไม่ได้พักหรอกเอ้ย มกราคมเปิดมาเนี่ยต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างหลายประการด้วยกัน 1-5 เปิดมาไม่ทันไรก็มีโปรเจกต์ที่จะต้องเริ่มแล้ว 6-10 การงานยังไปได้ต่อเนื่อง นะครับ ใครที่มีปัญหาขัดแย้งกันอยู่ในเรื่องของงานหรือเรื่อง บุคคลอะไรก็ตามสุดท้ายจะหาข้อยุติได้ 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นอารมณ์ร้อนระวังปากเสียงความไม่เข้ากัน หรือจะเป็นการเอาชนะค้าคานกัน 16 ถึง 20 การเงินจะดีจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเงินทองไหลมาเทมา 21 ถึง 25 ช่วงนั้นว้าวุ่นเรื่องความรักสุดๆ มีความไม่ปลอดโปร่ง มีความวุ่นวายใจ คนที่มีคู่อยู่แล้วอย่าไปแกว่งเท้าหาเสี้ยน นะฮะ อย่าไปทำอะไรที่มันหาเรื่องใส่ตัว นะ เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยอารมณ์มันจะมีความรู้สึกอยากจะไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นที่ไม่ใช่ผัวไม่ใช่เมียของตน ให้ระวังนะครับ จะเดือดร้อนวุ่นวายใจ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยวุ่นวายหัวใจแน่ๆ ในช่วง 21 จนถึง 25 26 จนถึง 31 การงานเยอะแยะเลย มีเรื่องต้องทำหลายอย่าง มีภาระต้องรับผิดชอบมากมาย การงานถึงแม้ว่าจะมีความสำเร็จดี แต่ก็เหนื่อยในช่วงประมาณปลายๆเดือนมกราคม 2569 ในเรื่องของการเงินนั้นเปิดมาปีใหม่ชาวลัคนาราศีมิถุนมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ นะครับ ต้องบอกว่าดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวพุธนั้นโคจรไปอยู่ในเรือน สุภะแล้วก็อยู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่สมพลงานเยอะแยะจะมีงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆกลับมาให้เราเอางานมาให้เราทำก็มีความเป็นไปได้ อย่างไรก็ดีนะครับ ต้องบอกว่าไอ้ดาวในส่วนที่ดีก็คือดี ไอ้ส่วนที่ไม่ดีเนี่ยคือดาวศุกร์ดาวอังคารดาวอาทิตย์3ดวงเนี่ยพร้อมใจกันไปอยู่ในเรือนมรณะ นะช่วงนั้นให้ระวังนะครับช่วงมกราคมระวังลูกน้องบริวารนำปัญหาจุกจิกมาให้ นะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องการใช้เงินเกินตัวเงินไม่ขาดมือหรอกแต่ว่าให้ระวังใช้เงินเกินตัวแล้วก็สังคมแวดล้อมเพื่อนฝูงนำเรื่องจุกจิกเรื่องลำบากใจมาให้ขอให้ดูให้ดีขอให้ดูให้รอบคอบสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ส่วนในเรื่องของความรักนั้นคนที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้แล้วไม่ได้เลิกลายังคงติดต่อกันอยู่ความรักก็ยังไม่ขาดสักทีเดียว คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับพยายามรักคู่ครองของคุณให้มากอย่าไปเอาบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องคุณจะทะเลาะกับผัวกับเมียคุณก็แก้ไขกันเองในครอบครัวอย่าไปเอาคนอื่นเข้ามาวุ่นวายเดี๋ยวทำให้มันจุกจิกใจกันซะเปล่าๆส่วนคนที่ยังโสดจะมีคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้วมาชอบพอมาถูกใจในเดือนมกราคม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับดูดวงดีไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ขอให้โชคดีคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จได้ดั่งใจทุกประการไปก่อนนะครับสวัสดีครับ